โอเค
มันอยู่ในกลุ่มอยู่แล้วเนี่ย
ครับถามไม่ต้องบางอย่างก็กลัวโรงเรียนอื่นรำคาญ
ไม่ไม่ไม่อยู่ในกลุ่มเราก็ทักไปส่วนตัวเรา
โอเคครับตรงไหนเมื่อกี้อ่ะโน้ตเองเด้อ
อืม
ถามเรื่องหัวข้อ
อ่าต่อไป ครับแล้วก็นี่มันมาจากยังไงฉันจะประเมิน ScQA โอเคครับ ต่อไปสองพวกไส้ขนาดต่างๆอยู่ในสนคอมเมนต์ให้หนากันหนากันหลังเท่าไร
อืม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 
มีฝากอะไร
ผัง
หึ ผังโรงเรียนหรืออะไร
ผัง
ตรงนี้ใส่ผังอะไรนะ
ลายมือ ลายมือครูคงต้อง
ครับ
ใช่ผังโครง
ผัง
โครงล่าง
โครงสร้างโครงล่าง
ผังโครงล่างต้องใส่ตรงนี้ไหนผังโครงล่างอยู่ไหน
ตัวนี้เหรอคะ
ครับ
แต่ตรงนี้เลยเหรอครับ
เนี่ยใช่ไหมคะ
ใช่ผังโครงอะไรนะ
โครงโครงอะไร
ผังโครงการเนี่ยใส่ใส่อันนี้มาใส่อันนี้นะ
หึ
ใส่หน้านี้
เตรียมหน้า
ครับ ครับ
เรา
หน้า หน้านี้มาใส่
เรานี่จะเป็นอะไรครับ
ไหน
เอามาแทรกเข้าอีกช่องนึงเป็น
หน้าหน้านี้แหละเอาเอามายกมาทับตรงหน้านี้
ยกมาเลย
ก่อนสารบัญอีกเหรอครับ
กับโอเค
สองโครงสร้างเดี๋ยวนะหน้าหน้าหน้าอะไรน่ะหน้าซอโซ่
ซอโซ่
ต้องสร้างการบริหาร
ครับ
อ่ะโอเค
สองอย่างนะมีอะไรอย่างลืมอ่ะค่อยๆไปแล้วนี่อ่านไหมพิมพ์
พิมพ์ชื่อภาษาอังกฤษวงเล็บ
ด้วย
ตามคู่มือทุกตัวองค์กร อ๋อ
เพราะท่านในคู่มืออ่า
ข้างล่างองค์กรก็เป็นแบบนี้ คนละองค์กรแบบนี้หน่วยแบบนี้โอเค
อือฮึอือฮึอืมอืม
วงเล็บเป็นภาษาอังกฤษ โอเค
อืม
ครับเอ๊ะวันนี้ที่อะไรนะครับ
อืม
ครูทรัพย์อนันต์วันที่อะไรครูสบาวันที่อะไรนะลืมวันที่อะไร
ยี่สิบสามครับ
วันนี้ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามเดือนเมเมษาหก
เมษา
เมษาหกสาม
สาม ครับตอนนี้เราก็ดำเนินการแก้ไขเอกสารเอกสารอะไรนะเอกสาร
เอกสารการประเม
การ
ประเมิน
ินโรงเรียน
ประเมิน โรงเรียนมาตรฐาน
โรงเรียน
ระดับ
สากล
เรียนภาษาสากลระดับ
ระดับคุณภาพโรงเรียน
เอสซีคิว
เอส ซีคิวเอ
เอ
ค่ะ
ระดับขั้นปีใช้ข้อมูลปีการศึกษาหกหนึ่งแต่นี้มันเลยมาหกสามแล้วก็ก็รายงานกำลังหาเก็บข้อมูลเพื่อประเมินเปิดเทอมนะครับโรงเรียนอะไรนะเราอยู่โรงเรียนอะไรฮะโนนสูง
ค่ะ
โนนสูงศรีธานีโอเค
ศรีธานีครับครับนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับนี่ครูบุษบาผมสกุลครูทรัพย์อนันต์คำเขียนนอกนะครับคืออะไรกันนะลืมต่อไปเขาบอกกันหนากันซ้ายกันขวาอยู่ในไลน์หมดแล้ว
อยู่ในนี้โอเค
อือฮึ
ต้องไปเช็คดูหรือจิปาทะ
แสดงว่าจะนี้เนาะต้องส่งแล้วดูเอาเนาะ
ค่าค่าหน้ากระดาษก็มีนะ
อืมค่ะค่ะไฟมีแล้วหมดแล้วใช่ไหม <laughs> บ้านครูคง
ไม่ใช่
แมงมุม
<laughs> ใช่เลยใช่เลย
แมงมุม
เออนี่อยากจะอ่ะ
คุณก็หมาเนาะ
เขาบอกว่าให้ถามรองศักดาทำไมมันอลังการไม่เหมือนชาวบ้านเขาไปถึงข้อนี้แล้ว ตัวนี้ใส่อะไรนะ อันนี้ให้
ซีทีนีโมเดล
มันมันมันเยอะไปมันซ้ำกันเขาว่า S อะ
อืม
S นะเอา S T N ดีไหมอ่า S T N ก็คือแบบ stay อะไรนะอ่านว่าไง
สตอนเดอร์
อะไรนะ
ไม่ใช่
สโตเมน สโตเดน
Student.